สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่อง Time Stone นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆในการปราบคาปิบาร่ายักษ์นะครับด้วยการใช้เพียงแค่จีนตัวเดียวนะครับ มาดู stat เบื้องต้นของจีนกันก่อนนะครับนี่คือ stat เบื้องต้นของจีนนะครับ นี่เลยครับ แล้วก็ artifact ผมจะใส่เป็นเซต4ลมนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วรับชมกันได้เลยนะครับว่าจะใช้จีนปราบคาปิบาร่า ได้อย่างไร
いざ勝負。
จบไปแล้วนะครับสำหรับการปราบคาปิบาร่าโดยใช้แค่จีนมีแค่ตัวเดียวนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ trick นี้ในการต่อสู้กับคาปิบาร่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจกับช่อง Time Stone ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ